อืม
พูด
มีแต่บ้านน้อยยังไม่ได้
น้อยไปเลยปลาเงือมันฮะนี่อันนี้นี่ปลาคอกระต้มมันนะนี่เบิ่งออกอยู่นี่
เออ
มาโตบาทนี้ลุยบาทนี้
อืม
ตอนนี้มาฮอดจุดที่หมายของที่เฮาที่อยู่บ้านที่สองแล้วบาทนี้ มาเจอหมู่ได้บาทนี้ได้โอ้ทักทายก่อน ทักทายหมู่ก่อน
แล้วนี่โอ้ย
เอ้ ยสิแล้วบอนบอนพักนะ
เออนี่เด้
พักอยู่ฮันโอ้ใส่เสื้อทหารครับได้เป็นย่านแท้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันบ่นอนเพิ่นคนก่อนบัดนี้
แต่ก็มาฮอดที่นี่ได้นี่ก็ได้
หากห้องกินนี่ โอ้เมื่อคืนนอนนอนที่ละคืนนี้
อยู่เนอะ
ฮะ
อยู่เนอนี่เด้
เออมงมงเลย
ตู้ตาคำสิงนี่
เออ ว้าวป่าเมื่อคืนนี้นี่นะ
อืม
เสื้อม่วงมาเชื่อไปเลย
จะมองเหรอ
เอออันนี้ก็แมนไปแช่น้ำทำไม
นี่ เตเบสนี่
ปลาซิเบสนี่นะ ว้าวได้ปลากหลายเนาะ อ๋อทุ เอาทักทายสบายดีกันยามแรงๆ วันนี้ คอยมากินข้าวน้ำหมู่อีกกลุ่มหนึ่งนะเพราะว่าอยู่เคอกันแค่ประมาณบางร้อยเมตรนี่แหละ ก็เลยมื้อนี้ยังมากินข้าวน้ำเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเมนูให้กินก็คือ ปิ้งปลา โอ้เอาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินกันบ่นี่ ว้าวเอา จึ๊บเอาได้ปลามากก็ต้องเฮ็ดโคปลาปลาทึ่มองบ่นี่
เออก็ถึงมอง
ว้าวนี่เลย อืม สบายเนาะอ่างล้างกันปลากันเนาะ
คักแล้ว
<laughs> อืม โอ้ ปลาถือมองตัวกันก้อยทงนี่มีจักอันนี้
อืม
มีแต่บ้านน้อยยังไม่ได้
น้อยไปเลยปลาเงือมันฮะนี่อันนี้นี่ปลาคอกระต้มมันนะนี่เบิ่งออกอยู่นี่อันนี้ก็หนูนะนี่มันหนูแดงหมดนี่นะ
เออ
เออ
อืม
ว้าวคักเลยนี่
ขอข้าวต้มบัดอันแถวสวรรค์เพิ่นเขาเอาปลาโดได้
อืม อืมปลาโดกันแม่น
อืม
เจ้าเคยมาหากินดูอยู่บ่
บ่ฮากามาครั้งแรกเลย
เออเจ้าเป็นคนบ้านเลยเจ้านะ
โอ้คนอาจจะเพาะนี่แหละ
บ้านเลย
หากคนคนไปนะคนละถม
เออมันโทมอันเฉพาะนี่
อืม
เออ
เออแค่เดียวกันนั่นแหละ
คือคือว่ามีคือหมู่ใช่เนาะ
บ่คือแล้วคนมันไปทั่วทีปเนาะ
เออ
คนไปแต่น้อย
อืม
เขาโอ้เขางามเนาะ
ว้าว
นี่
หอมในเข้าจ้ะเนาะ
โอ้เขาไม่เว้ย้
โอ จำพอแล้วนี่ <laughs> ข้าวใหม่หอม
เขาไม่เขาไม่
อืม นึ่งหลายเนาะเจ้าเนาะ
หลายเลย
โอ้กินข้าวปลาจำแซ่บ
เอ้าจับแจ่วก็โว้ย
เออ
แซ่บ
เออ
ตับเจียวเลยหมด
อืม
อืม
ก่อนจะกินข้าวก็กอกเข้าไปก่อน
อ๋อมีก๊อก
เออ
กำลังกำลัง กำลังซื้อโค้งหัวมาเฮอแล้ว
กำลังสือโค้งอีโอ้ เอาอันนี้ให้เพิ่นนี่
เป็นบนนอน
เฮ็ดบนนอน โตเอาเอาเพิ่นมานะจ๊ะ
พยาง
พยางชื่อเราพยาง อันนี้บ่โอ้เฮ็ดบนนอน นอนจะคน
สี่เรื่องนี้สอง
เทิงนี่สอง ทั้งรวมสอง เออ เบิ่ง ดึงไปอีกเลยมา เยี่ยมเฮ็ดฟ้าเลยมันนี่เออ
เจ้าก็มันชูแล้ว
เอาใช่ <laughs> อ๋อ โอ้ยหอมเลยก่อนเลย
แม่แม่ แม่
ป่านี่ป่าชิวหมดแล้วมั้ยวะ
อืมปลาซิวแล้ว
เออ คนละว่าป่านอื่น
บ้านเฮาห้องปลาซิวเขา
อันนี้ไปซิวเข้า อ๋อ เออผักตะเป้อืม
เฮ็ดกินบ่
เคยกินเยอะเมื่อคืนนี่กินเยอะคืน มาอะไรกันหำอันนี้แล้วมากินกับต้มแล้วกินกับแจ่ว ผักตะเป้มันอยู่แถวแคบน้ำเนาะ หลาย
ขนาดบ่มีเนาะผักกูดเนาะ
ผักกูดมีท่านมีผักกูดเนาะ
โอ้ยหมด
ผักกูดผักกูดมีอยู่ผักกูดนี่
กูดบ่มีเลย
แถวเฮามีบ่
จะมานอนเจ็บๆนี่
แถวน้ำเจ็บเสื้อน้ำมีไหม
นะไม่น้ำไม่ได้
เสื้อน้ำมีได้ไม่ได้ได้
ไม่ได้
เออเสื้อน้ำมีได้ฮะ บรรยากาศวันนี้เนาะยามหนาวนี่ นอนป่านี่คักได้
อืม เดือนสี่เดือนห้ายังกี่มาอีกได้
มันมีมันมีว่าง
เขาไปนอนเลยเอ้ย
ถึงเบิ่งบ่วัน หาเบิ่งในโทรศัพท์ต้นนี้
นี่ ปุ่นนั่นนั่นล่ะบ่เว้ยโอ้ยปลูกข้าวยาชาเพ้อ
เนาะ
เออ
แล้ว
ไป เออ สุดยอด อืม อืม นี่กันเนาะ พอดีจะได้เอ้ยหอมไปห้อยขึ้นมาเลยเอ้ย
อืมหอมแล้วมันเริ่ม
คือยังไงเนี่ยมัน ถึงว่านอนแรงเด้นอนนอนเด้
บักทินบักทิน
โอ้สิไม่ว่าบ้านนี้นะบ่
เออ
อ่าตัว พอแล้วมั้งนี่นั่น พอแล้วนี่ พอแล้วตัวนี้ ใครไม่มาย่ามนี่ชี้ได้ห้าสิบมีนั่งเฝ้าไปยังยันนั่งเฝ้าผู้เดียวอยู่
เนี่ยแนวมันเลย
เออ
เออ อันนี้ย่ามหนาวๆแล้วมานั่งหุ้มกันอยู่นี่แหละครับ ให้หอมนี่
เออหอมเลยไปไปไปถามไปกินน้ำกันไป
มามามา
ไป
มา
อ่าตัว
อื มฮะผักอะไร
มานะ เรื่องเอา
มามานี่
อืม
แกะบาทนี่โอ
อ้าวแกะแกะ
้ ย
เติม
โอ้ตีไม่ปิ้งโลด
มีปิงเนาะ
อ่าอะไรจะได้
เจ้ากินมึงโลดบาทนี่นะ
มันไม่รู้
ปลานี่นะ
โอเคป่ะ
อ่า
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวหมดบ่แม่นข้าวอันนั้นได้
ข้าวเดียวหมด
บ่ สิเท่ากัน
เออพวกมึงเดี๋ยวที่
แล้ว แล้วเขาแรงเนาะเขาแรง ไป
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้า
อ่า
ไว้ลูกกัน
มามา
เข้ามาได้บัดนี้ปาโตบัดนี้ลุยบัดนี้
อืม
มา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 ข้างหลัง
อืม เอามาเอามา
มาเข้าข้างไงฮะ
อืม อืม
เปิดปลาหันละ
มา
อืมก็ตอนเราก็ได้
ผมมัน
เดี๋ยว นักไปเลย
โอ้ยสมเจอเดี๋ยวคนนี้ แม่สมเจออย่างอื่นสมกินสมเจอกินข้าวโฮมมู
อืม แม่หลายคนมันแซ่บ
อืม มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวลืมลืมชวน
มาป่า
<laughs> ลืมชวนพุทธยุทธ์ทางไก่ อืม ปลากับปลาบริแซ่บ เพชรแสลนลายกินยะ
อืม
ลงน้ำอยู่เยอะๆเนาะยามนี้เนาะ
อืม
หนาว มื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษนะแซ่บ บ้านค่อยเอิ้นผักโหย้อนนะผักอันเนี้ย กินกับพวก ลาบต่างๆจำเจ้วแซ่บ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ
นี่คือจอกตั้งน้ำกิน
อ๋อ
<laughs>
บ่น้ำมันต้มมาเลยนะ
บ่
ไม่ต้ม
บ่แม่นน้ำต้ม
นี่ตรงผูกตะโมด
เอามาเตอร์น้ำ
น้ำจักจักเพิ่นตั้งได้ไส
แม่มาจากบ้าน
บ่แม่นหมดแล้วมาแต่บ้าน
อ๋อค่อยกับมันแล้วเขาต้มกินเลย
ว่าตัวใหญ่ยังอยู่
อืม เฮ้ยเพื่อนนี่มานอน ฮะ
มานอนมานอนมานอน
<laughs> เอามานี่เลยบอ
บอกเอาไว้ตัวรถกูบอก
โอ้
โอ้แล้ว
นี่ พวกมาไล่นะ นักร้องมาร้องมาร้องลงคอนเสิร์ตบ้านเฮาน่ะเด้อเอานี่
อืม
ห้อยข้อเพิ่นห้อยข้อน้องพรเวลามันขึ้นน้องเพลง
เนาะ
อืม
ว่า
เออ ไม่ได้แล้ว
ก็มันนี่ดึกๆนี่ตีดังไฟทอดนี้นะ
จำเลยเนาะนอนสองคน
สองคน
สองโอ้
เมื่อคืนนี้นอนกับเทานั่น
ฮะ
นอนกับเทาตัวนั้น
เออสิเลย <laughs> โอ้สองพื้นผู้ <laughs> สาม <laughs> โอ้
ว้าวเฮ็ดลูกโลดเลยนี่
นอนแล้วนอน มีกลางก็ได้มุงนะ
บางลมเลย
มันหนาวมันหนาว <laughs> ยุ่งมากดอก อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือเฮามาล่มมาล่มโตกันแล้วก็กินข้าวนะพี่แม่ล่มโตพี่เรามากินข้าวสามัคคีระหว่างสองทีมจะเฮานะ กะมีมีผู้เดียวและบานนี้มีแต่ว่านังฟิงไฟแล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่ไปนอนมื้อเช้ากะไปหายามเบ็ดยามมอง ไปหาปลา คือเขาเฮ็ดผ่านมา มื้อนี้หมดเวลาชำนี้ขอบมกขอบเจอที่ตามถ้าผู้เลอเบิ้งคลิปนี้เป็นคลิปอ่า ทำอิฐอย่าลืมกดติดตามเฮอแน่เป็นกำลังใจเฮอแน่มื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย หนาว บ๊ายบาย